รายนามผู้เล่นทีมคงช่วย หมายเลขโตโย หมายเลข ยี่สิบห้า ศูนย์หน้าตัวเป้านัท ทดเวลาการแข่งขัน สาม นาที
ครับ ห้า เดือนกว่าครับ
ครับเป็นไงบ้าง บรรยากาศเก่า
<chuckles> ครับ ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสลงไปยืนใน ในสนามในเกม ในเกมจริง ในเกมอุ่นเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ก็ ก็ดีใจครับผม
ๆอือฮึจังหวะเซฟอาจจะยังมีไม่มากเพราะครึ่งแรกอาจจะไม่ได้โดนบุกเท่าไหร่แต่ก็ยังมีการออกมาตัดจังหวะเตะมุมต่างๆเลยนะ
ครับก็
ใกล้เคียงยัง
ก็โอเคครับ ก็ส่วนตัวแล้วก็พยายาม ยังไงก็ต้อง
อืม
ก็ต้องเสริมให้มากกว่านี้อยู่แล้ว แล้วก็
อืม
คือตัวผมเองก็เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาได้ ได้ไม่นาน ก็
อืม
ยังไงก็ต้องฝึกซ้อมเพิ่มเติมอยู่แล้วครับผม